รถตู้นะครับแวนจูรี่หรือว่านะครับ Commuter นะครับ เวลานะครับหาไฟถอยท้ายรถจะหาลำบากนะครับ หรือไม่สะดวกครับ ก็หาที่ข้างหน้าได้เลยครับ ที่ตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เล็กจะชี้ให้ดูนะครับ
ปลั๊กเนี้ย
อยู่ตรงนี้นะครับ สีนะครับ
สีน้ำเงินรูแรกนะ เดี๋ยวจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะเนี่ยสีน้ำเงินรูแรก
สีน้ำเงินรูแรกนะครับ
เนี่ยครับ
นะครับ
อันนี้คือใส่เกียร์ถอยอยู่
ครับ
ถ้าเราเปิด
ดูจากปลั๊กตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ รูแรกเลย
นะครับรูแรก
รูบนเลยนะครับ
รูบนรูแรก
สีน้ำเงินหรือเป็นน้ำเงินออกฟ้านะ
ใช่รูแรกเลย
ครับรูแรกเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหากันให้ลำบากนะครับ หาที่ข้างหน้าเลย
นี่ครับไฟถอย
นะครับ ดูกันตามนี้เลยนะครับ กับรถโตโยต้าครับแวนจูรี่หรือว่านะครับ คอมมิวเตอร์นะครับ วันนี้ครับช่างเล็กนะครับ ก็มีอะไรดีๆก็จะบอกกันประจำ
ครับ
ถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ